สวัสดีครับ พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักครับ จากการที่ได้เลาะมาเรื่อยๆครับได้เบิ่งโน่นเบิ่งนี่แล้วก็ มาเบิ่งหม้องพักหม้องเช่าครับบัดนี้ มื้อนี้เราสิพักอยู่ นี่ครับ บ้านพักลุงตีบ บ้านพักลุงตีบ สิเป็นห้องพัก ห้องพักเป็นบ้าน บ้านเดี่ยวครับ เป็นบ้านเดี่ยวแบบนี้แหละ มีคืนละห้าร้อยกับคืนละแปดร้อยครับคืนละห้าร้อยนี่ก็คือ เอ่อ เตียงนอน คือเตียงเดียวครับ เตียงนอนเดียว เตียงนอนเดียว แล้ว เอ่อ คืนละแปดร้อยนี่เป็นเตียงนอนคู่ครับ เป็นบ้านเล็กๆกระทัดรัดดีครับ นี่แหละ เป็นรีสอร์ทเล็กๆกระทัดรัดดี สนจิตสนใจผู้ใดอยากมีโครงการอยากจะเฮ็ดเด้อครับเด้อ อยากจะเฮ็ดก็ เอาเป็นแบบอย่างได้ครับ โอ้น่าอยู่อยู่ได้ผมว่า น่าอยู่น่าอยู่ เดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งด้านในว่าเป็นจั่งใด นี่ครับสำหรับหน้าระเบียงก็สิเป็นมีโต๊ะ มีโต๊ะแบบนี้เนาะ ทางข้างบ้านก็สิมี ก๊อกน้ำอเนกประสงค์ครับไว้ถ้าล้างถ้วยล้างชามผู้ใดอยากเฮ็ดกับข้าวกับน้ำเนาะ อยากเฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับมีหม้องล้างถ้วยล้างจาน อืม
สวัสดีค่ะมาพบกับช่อง
อยู่หม้องนี้เพิ่นบริการอะไรเด้อครับ บริการ
นะคะวันนี้
อ่า เตาเนาะ เตาเพิ่น
หลังจาก
มีเตาบริการปิ้งย่าง
ตอนนั้นนะคะ
ผู้ใดอยากปิ้งอยากย่างมีกับข้าวอาหารการกินมาเฮ็ดก็
นี่ก็คือห้องเรา
มีหม้องสำหรับให้ปิ้งให้ย่างครับ ไปเบิ่งข้างในกันครับว่าเป็นจั่งใดหรูหราน่านอนบ่ นี่ข้างในจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เป็นห้องแอร์ เตียงนอน เป็นเตียงนอนคู่ครับ เป็นเตียงคู่ เป็นเตียงคู่ ก็มีทีวีให้หนึ่งเครื่อง มีแอร์ ครับ เป็นห้องน้ำ อืม ห้องน้ำน่าใช้ครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ชักโครก นี่ครับกฎระเบียบ กฎระเบียบภายในห้องพัก เออ
นี่ก็จะมีสองเตียง
เขาก็จะมีกฎระเบียบเอา
สองเตียงค่ะ
ผู้ใดอยาก
สองเตียงนะ
ผู้ใดอยากจะเข้ามาพัก เข้ามา นอน เดินทางดึกดึกดื่นดื่นครับนี่ละ ร้านลุงตีบ บ้านพักลุงตีบ
มีสองเตียง
นะครับ ตาม
มันก็จะเหมือนกันแต่ผ้าห่มไม่เหมือนกัน
อ่า
เราก็จะเลือกเตียงสีชมพู
ตามป้ายที่ ขึ้นตอนแรกนี่แหละครับ
สีชมพู
เดี๋ยวผมขอตัวอาบน้ำก่อนครับ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อ
เอ้ยสีฟ้านะคะ
สวัสดีครับ
เพราะ